เอ้า
นี่นะคะทางร้าน
เป็นอะไร
เปิดร้านแล้วนะจ๊ะเปิดแล้วอาหารเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ขายของนะคะ มาขายของนะคะ อันนี้ก็แช่งแช่ของมากค่ะ แล้วข้างใน อันนี้ก็มา
ใส่ตัวไทยตัวตัวลาว
แมลงก็มีนะคะ เดี๋ยวทั้งผุนนะคะ ขลอกขลามอย่างก็มีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เปิดร้านนะคะ กระปุกอันนี้นะคะกระปุกอันนี้กระติกอันนี้นะคะพริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงมานะคะ พี่น้อง เอาไว้ทั้งหน้าร้านเพราะว่าอันเดียวลูกค้าเพิ่นก็สิมาเปิดเบิ่งนะคะ อันนี้พริกแกงนะคะ เอาข้างนอกว่าเดี๋ยวมันสิเสีย อากาศมันร้อนนะคะ ดูอาหารหน้าร้านเรา พูดแล้ว มาเด้อค่ะ แม่ค้าอเมริกา มากมาย